โอเค ต่อจากความเดิมตอนที่แล้วที่ผมอยู่ในนี้ คลิปนี้ผมจะทำได้อีกแค่4 นาทีเท่านั้นนะครับ พื้นที่เก็บจัดไม่เพียงพอแล้ว <laughs> ก็เนี่ยครับ ตัวนี้ผมมีแล้ว แต่ผมเอาไป นั่นแหละ นะ คุณดู เดี๋ยว เวลูนี่ผมเลื่อนผ่านมาแล้วหรือเปล่าเวลูนี่นั่นไงเห็นละ เห็นเวลูนี่แล้วแต่แกล้งเลื่อนผ่านไปก่อนเผื่อเขาแบบอยากให้ผมซื้อเฮ้ยเพื่อนซื้อเราหน่อยได้ไหมซื้อเราหน่อยได้ไหมแบบเนี้ย เรียกเขาแบบว่าเรียกเขามาเฮ้ยเรียกเขามาเรียกเขามาเรียกเขามาแบบนี้ ก็ได้ เพราะวันนี้ผมตั้งใจมาซื้อเขาอยู่แล้ว เวลูนี่นะ
Worms in my brain's gonna bleach my eyebrows, change my name.
เฮ้อ เฮ้อเฮ้อ ซื้อเข้มกล้าซื้อเข้ม
Laugh with the blaze.
ขนาดไม่มีเม็ดยังไม่กล้าซื้อ
Change
จริง ซื้อปุ๊บได้ปั๊บ คนขายกี่คนก่อนอ่ะ
I'm driving through flames and
แล้วมันอยู่ในรายการติดตามผมด้วย เดี๋ยวมันขายกี่คนนะ เวดูนี่เดี๋ยว มีคนขายกี่คน
roll around in blue paint, thinking of new ways that I can
ราคาที่ผมซื้อไปจะเป็น38นะ แต่ราคาที่ผมไม่ได้ซื้อก็จะเป็น
My neck breaks, I love
26ราคาที่ผมไม่ได้ซื้อนะ
Underneath my skin, my bones decay. I swear I'm better, I swear I'm better, Miss Parasite Possessor. The world is burning, I got worms in my brain's gonna bleach my eyebrows, change my name. The world is burning and I laugh with the blaze gonna bleach my eyebrows, change my name.
ถ้าผมย้อนกลับไปในแผนที่มี CF อีกครั้งล่ะ
And I'm riding through the desert with the sword on my back. I'm
เฮ้ยมันยืน LM ได้ ลืมไปเลย
nothing matters, and I'll be
การแก้ไขทีมเดี๋ยว
keep my besties in big
เป็น
on my mind. I watch it splatter
ไม่ใช่ ตรงกลางจะเป็นสี
Made of red raspberry jelly and all American pie. Brand new day, got a
343 ไดมอนด์ไม่ใช่แผนนี้ 424 ไม่ใช่ อ๋อ
CK, now I'm gelatin.
เดี๋ยวจะเป็นกองหน้าจะเป็น 113511นี่ไง เจอแล้ว เจอแล้วเจอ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  เจอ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 หมดเจอเจอเวรูกับนี้ ไม่แต่ผมจะเลือกเวลูนี่ เพราะเวลูนี่การตั้งรับมันดีกว่า เน้นการตั้งรับ นี่มันยิง90ทำไม OR ทีมลง น่าจะเกี่ยวอยู่กับอีกตัวนี้แน่เลย <laughs> มาร์ติเนส มาร์ติเนสกับ มาร์ติเนส ไม่ต้องมากลับอะไรแล้ว ขอร้องขึ้น yes ขึ้น90แล้วถ้ามันตรงตำแหน่งตัวนึงล่ะ อยากเห็น OVR ทีมด้วยแบบ ใส่แล้วเข้าเลยอ่ะเคคลิปก็จะจบแล้วนะครับ แล้วผมจะไม่สามารถทำคลิปได้แล้ว
I'm sorry, I'm still seeing ghosts.
จนกว่าผมจะไปลบล้างข้อมูล
Mental broke, yeah, I was exposed. Seeing vultures eating flesh, and now I'm getting older, playing poke. But I'm bashing
มันก็ไม่ขึ้นอยู่ดี
fingers swole up. My fingers stink run to the litter,
และทีมผมก็จบแค่นี้นะ ครับ
I'm stuck in the middle,
เครอคลิปจบนะ
Cost cutter in front of
เพราะคลิปผมมันจะจำกัดแค่4 นาที
done in vain.
แค่นี้นะครับทุกคน บ๊ายบาย
Got me irritated
เจอกันวันอื่น
Some faces,
แล้วกัน
all day.
เอ้ยทำไม4 นาทีแล้วแต่มันไม่ไปอ่ะ
I'm chasing up down my head like an elevator.
แล้วเดี๋ยวมันก็ไป รอสักพักหนึ่งมันอาจจะไม่เป๊ะก็ได้
Being broke ain't fun. I need to get rich, need to quit.
แล้วผมได้นักเตะตัวไหนมาบ้างอีกไหมเนี่ย
Riddle me
จะเอามาตีมัน
Why should we doing what is? Street like haze, it hit on the pavement, can't see straight for the mist.
ไม่ตีสิ จะเอามาฝึก ไม่มีละ หมดละ โอเค แค่นี้นะครับ บ๊ายบาย จูฮู